เปิดประตูสู่กกต
เปิดประตูสู่ กกต
เปิดประตูสู่กกต เลือกตั้งระดับชาติ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เป็นหน้าที่ของคนไทย
ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้ กับรายการเปิดประตูสู่กกต.
ดำเนินรายการโดย นันประภัส เฉลิมสินหิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่กกตทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเราเจอกันวันอาทิตย์ช่วงบ่ายสองครึ่งถึงบ่ายสามโมงกับเรื่องราวการทำงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งรวมไปถึงองค์ความรู้ในการส่งเสริมประชาธิปไตยค่ะสำหรับเรื่องราวของการทำงานของกกตนั้นไม่ใช่แค่เลือกตั้งระดับชาติระดับท้องถิ่นนะคะยังมีเรื่องของการสนับสนุนองค์ความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยมีสำนักที่มีการอบรมเรื่องราวเกี่ยวกับความรู้ด้านนี้แล้วก็ยังมีเรื่องของการส่งเสริมกิจการพรรคการเมืองด้วยวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่อีกจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือและก็เป็นจังหวัดที่มีสาขาของพรรคการเมืองมากด้วยนะคะเดี๋ยวรายละเอียดเป็นอย่างไรวันนี้ได้รับเกียรติจากทางท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่เราอยู่กับผอ.เกรียงไกรพานดอกไม้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนันทพัฒน์สวัสดีครับผู้ชมผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาครับ
ค่ะทางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งค่ะที่เวลามีการเลือกตั้งเราก็จะลุ้นกันค่ะเอ๊ะใครจะมาเป็นสสใครจะมาเป็นผู้เลือกตั้งในระดับท้องถิ่นน่ะใครจะมาวินนะคะเพราะฉะนั้นจังหวัดนี้ถือว่าเป็นจังหวัดที่คนให้ความสนใจและก็ยังมีจังหวัดเป็นจังหวัดที่ยังมีพรรคการเมืองมากอยู่ด้วยอยากให้พูดถึงเรื่องราวของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะว่าทำไมถึงมีความเนื้อหอมและสาขาของพรรคการเมืองก็มาตั้งที่จังหวัดเชียงใหม่เยอะแยะไปหมดเลยเชิญเลยค่ะ
ครับ ครับก็ครับผมก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับก็ถูกต้องครับจังหวัดเชียงใหม่เราเนี่ยเรามี สาขาพรรคการเมืองนะครับอยู่ ยี่สิบเอ็ด แห่งด้วยกัน ซึ่งก็ณปัจจุบันก็น่าจะมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ นอกจากนั้นแล้วเราก็ยังมีตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดอีก สี่สิบเอ็ด แห่ง ครับ เนื่องด้วยที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองเนี่ย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ในมาตรา สามสิบสาม เนี่ยนะที่บัญญัติว่าภายในหนึ่งปี นับแต่วันที่นายทะเบียนรับจดทะเบียนนั้นพรรคการเมืองจะต้องดำเนินการ ให้มีสาขาพรรคการเมืองแต่ละภาค ภาคละหนึ่งสาขานะครับและจะต้องมีสมาชิกเนี่ยสาขาละอย่างน้อยเนี่ยห้าร้อยคนขึ้นไป นะครับนั่นก็คือเหตุผลหนึ่งที่ทำไมเชียงใหม่เนื้อหอมนะครับจากนั้นเนี่ยในในมาตราสามสิบห้านะครับ บัญญัติว่าเขตเลือกตั้งในจังหวัดใดที่ไม่ได้เป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ หรือสาขาพรรคการเมืองนะครับถ้าพรรคการเมืองนั้นมีสมาชิกซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดนั้นเกินหนึ่งร้อยคน ก็สามารถที่จะตั้งสมาชิกนั้นเป็นตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดได้ นะเพราะสาขาพรรคการเมืองเนี่ยตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดเนี่ยมีอิทธิพลสำคัญนะฮะเพราะอะไรถึงจะต้องมีเยอะเพราะก็ด้วยเหตุผลตามกฎหมายที่ผมได้ได้นำเรียนไปนะครับโดยพรรคการเมืองเนี่ยที่ที่ประสงค์จะส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งสส แบบแบ่งเขตเลือกตั้งนะครับ นะก็จะต้องมีสาขาพรรคการเมืองหรือว่าตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด และการจะส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อก็เหมือนกันนะครับก็ต้องดำเนินการโดยตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดหรือ สาขาพรรคการเมืองซึ่งเราเรียกว่าจะต้อง มีการเลือกตั้งขั้นต้น ที่เราเข้าใจในภาษาอังกฤษว่า primary vote นะครับ นะแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่เองเนี่ยนะครับเนื่องด้วยมีจำนวนราษฎรนะฮะถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หนึ่งจุดสาม ล้านนะจึงถือว่า จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเป็นทำเลทองเลยนะฮะที่พรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ย จะต้องมาดำเนินกิจกรรม นะเพราะปัจจุบันเนี่ยเราเราประเทศไทยเรามีพรรคการเมืองมากถึงเจ็ดสิบแปดพรรคนะครับแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่เรามีอยู่เก้าเขตเลือกตั้งนะครับ แล้วก็ประกอบกับเป็นเหมือนกับเป็นศูนย์กลาง ของภาคเหนือนะครับจำเป็นที่พรรคการเมืองจะต้องมีฐานที่มั่นนะฮะไว้บัญชาการ ในเขตพื้นที่ภาคเหนือนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎหมายที่เขาบัญญัติว่าจะต้อง จัดทำการเลือกตั้งขั้นต้นนะที่จะต้องผ่านการสรรหามาจากตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดสาขาพรรคการเมืองนะฮะ จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หนึ่งจุดสาม ล้านคนเนี่ยนะ นะจึงเป็นจุดที่น่าดึงดูดนะในการระดมเพื่อที่จะให้พรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยระดมสมาชิกนะให้ได้ตามกฎหมายนะครับ โดยจังหวัดเชียงใหม่เราเนี่ย พรรคการเมืองที่มาตั้งสาขาพรรคเนี่ยนะครับ ก็ อย่างพรรคประชาธรรมไทยเนี่ยนะจะมีสองสาขาเลยนะครับส่วนพรรคการเมืองอื่นเนี่ยก็จะมีพรรคการเมืองละหนึ่งสาขานะฮะส่วนตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็จะมีเยอะ นะพอๆกับพรรคเพื่อไทยเลยคือแปด แปดสาขา ส่วนพรรคการเมืองอื่นเนี่ยก็จะ ลดหลั่นลงไปนะครับนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเชียงใหม่เนื้อหอมนะฮะพรรคการเมืองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องยึดพื้นที่นะฮะเพื่อที่จะดำเนินกิจกรรมทางการเมืองครับผม
ค่ะ เนื่องจากว่ามีพรรคการเมืองเยอะเลยอะนะคะ และดูแลจัดการยังไงอะคะ รวมไปถึงองค์ความรู้ที่จะเสริมสร้างให้กับสมาชิกพรรคการเมืองเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนะคะ
ครับผม พรรคการเมืองเนี่ยนะครับก็จะมีพรรคการเมืองที่เข้มแข็งนะครับพรรคการเมืองที่อยู่ระหว่างกำลังเข้มแข็งนะฮะอะไรมันก็รวมไปถึงสาขาพรรคการเมืองและตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดต้องมีแบบเข้มแข็งมีกำลังจะเข้มแข็งหรือว่าจะต้อง ส่งเสริมสนับสนุนกันอย่างหนักนะเพื่อให้สามารถเดินไปได้เนี่ยนี่ก็เป็นธรรมชาตินะครับของ ของสาขาพรรคของ ตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด ถ้าสาขาพรรคหรือว่าตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดนั้นเนี่ยอยู่ภายใต้ร่มของพรรคการเมือง ใหญ่ๆที่ดำเนินกิจกรรม มาแล้วอย่างต่อเนื่องยาวนานเนี่ยนะครับ จากการตรวจติดตามนิเทศเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าเขาก็จะมีความเข้มแข็งในระดับหนึ่งเลยนะครับสามารถที่จะเข้าใจเกี่ยวกับ การดำเนินกิจกรรมการปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบต่างๆนะครับ ซึ่งสำนักงานกกตจังหวัดทุกจังหวัดเลยนะฮะรวมทั้งจังหวัดเชียงใหม่ด้วยเนี่ยเราก็จะมีทีมที่จะจัดออกไปให้คำปรึกษานะครับในการตรวจในการนิเทศเพื่อให้ กรรมการสาขาพรรคการเมืองนะครับ นะหัวหน้าตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดเนี่ยได้ ดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบ โดยเฉพาะระเบียบกกตว่าด้วยพรรคการเมือง นะครับก็จะมีการให้ความรู้นะครับ แนะนำในเรื่องของการจัดทำบัญชีรับจ่ายนะครับ การจัดทำบัญชีรายชื่อสมาชิกพรรค การรับเงินบริจาค นะการจัดเก็บ ค่าธรรมเนียม และค่าบำรุงพรรคการเมือง การประชุมใหญ่นะครับ นะการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้ง การดำเนินกิจกรรมทางการเมืองเนี่ยเช่นเช่นการให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง กับประชาชน เกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับ
ค่ะ
รวมทั้งการส่งเสริมการมีส่วนร่วม ในการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับที่เราพยายามที่จะ ลงพื้นที่นะครับไปให้ความรู้กับกรรมการสาขาตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดรวมทั้งเจ้าหน้าที่นะครับที่ ไปบัตรหน้าที่ให้กับ สาขาพรรคตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดครับ
ที่ผ่านมาเคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราวของความรู้เกี่ยวกับพรรคการเมืองหรือการบริหารจัดการหรือการทำงานร่วมกับพรรคการเมืองบ้างไหมคะ
ครับผมก็อย่างที่ผมเรียนในเบื้องต้นนะครับว่าถ้า ถ้าพรรคการเมืองที่เขามีมาตรฐานหรือว่าดำเนินกิจกรรมมาต่อเนื่องยาวนานในพรรคการเมืองเก่าแก่เนี่ยเขาก็จะมีทีมงานนะครับหรือว่ามีสาขาพรรคมีตัวแทนพรรคที่เข้มแข็ง นะครับอันนี้ก็จะสามารถดำเนินการ กิจกรรมของพรรคการเมืองนั้นๆไปโดยโดยไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับแต่ขณะเดียวกันนะครับ สาขาพรรคการเมืองซึ่ง เกิดมา ตามพรรคการเมืองที่จด ทะเบียนขึ้นมาใหม่นะครับหรือตัวแทนพรรคการเมืองนะครับซึ่งอยู่ในชายคาของพรรคการเมืองที่ที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องดูแลเขาอย่างใกล้ชิดให้คำแนะนำนะครับเพื่อให้สามารถปฏิบัติได้เป็นไปตามกฎหมายนะครับซึ่งการให้ความรู้แก่สมาชิกพรรคการเมืองนั้นนะครับโดยหลักๆแล้วก็จะเป็นหน้าที่ของสาขาพรรคการเมืองแล้วก็ตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดหรือว่าพรรคการเมืองเองก็จะลงมาในพื้นที่มาให้ความรู้เองนะครับทางสำนักงานกกตก็สนับสนุนวิทยากรไปให้ความรู้นะครับ แต่ว่าทางสำนักงานกกตจังหวัดเชียงใหม่เราก็จะมีเครือข่ายอยู่เครือข่ายหนึ่งซึ่งมีความสำคัญอย่างมากนะครับก็คือ ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยหรือที่เรียกชื่อย่อๆว่าสสปชตอันนี้เราจะมีอยู่ทุกตำบลนะครับเราจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยโดยความร่วมมือของสำนักงานกศนจังหวัด นะกศนอำเภอ นะซึ่งจะมีอยู่ทุกตำบลเลยนะครับก็จะมีครูกศนตำบลเนี่ยนะครับเป็นเลขาศูนย์ แล้วก็มีกรรมการเนี่ยมาจากชาวบ้านซึ่งเลือกกันเองเนี่ยนะครับนะมาหมู่บ้านละหนึ่งคนมาเป็นคณะกรรมการศูนย์ตัวนี้เราก็จะนำคณะกรรมการศูนย์เนี่ยมาอบรมให้ความรู้เพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้คนในชุมชนได้นะครับแล้วเราพอเรามีชุดความรู้อะไรใหม่ๆเราก็จะส่งต่อไปยังคณะกรรมการสสปชตเพื่อให้ไปเผยแพร่ความรู้ต่อให้กับคนในชุมชนนะครับนั่นก็คือสิ่งที่สำนักงานกกตจังหวัดทุกจังหวัดรวมทั้งสำนักงานกกตจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยได้ดำเนินการให้ความรู้แก่สมาชิกพรรคการเมืองครับ
ค่ะ และในมุมของประชาชนล่ะคะ เวลาที่เราจะต้องเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับเรื่องใหม่ๆ โดยเฉพาะตามรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เรื่องของการเลือกตั้งก็จะมีอะไรที่ใหม่ เรื่องของ primary vote ก็จะเป็นอะไรที่ใหม่ ตอนตรงเนี้ยค่ะ
ครับ
ทางกกต.เชียงใหม่ทำยังไงอะคะ
ครับเราก็ได้มีการจัดทำเขาเรียกว่าจัดทำชุดความรู้ต่างๆนะครับเริ่มตั้งแต่การจัดตั้งพรรคการเมืองเลยนะครับนะฮะจนไปถึง สิ้นสุดการเป็นพรรคการเมืองนะฮะ นะจัดตั้งพรรคการเมืองการดำเนินกิจการพรรคการเมือง และจนถึงการสิ้นสุดการเป็นพรรคการเมืองเนี่ยเราจัดทำเป็นชุดความรู้ต่างๆแล้วก็เผยแพร่ไปยังคณะกรรมการสสพชตเหล่านี้เพื่อให้สามารถเผยแพร่ไปยังประชาชนในพื้นที่ได้ต่อ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยัง ได้มีการจัดรายการนะครับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ ทุกวันพฤหัสบดีรายการ กกตเชียงใหม่พบประชาชน นะครับแล้วก็มีเว็บไซต์ของสำนักงานกกตจังหวัด นะแล้วก็มีการไลฟ์สดนะฮะใน องค์ความรู้ต่างๆอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะช่วงที่ใกล้มีการเลือกตั้งเนี่ยเราก็จะ มีการไลฟ์สด เฟซบุ๊ก กันทีหน่อยนะฮะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้ามารับชมได้นะครับสื่อประชาสัมพันธ์ที่เป็นเอกสารเนี่ยเราก็จะพยายามให้มันลดน้อยลงไปนะครับโดยจะใช้เป็นลักษณะเป็นสามารถส่งต่อไปทาง โทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งก็จะสะดวกแก่ผู้รับความรู้ส่วนของประชาชนครับ
ค่ะ ตอนแรก ๆ ที่เกิดรัฐธรรมนูญปี หกสิบ มันเป็นเรื่องใหม่จริง ๆ ค่ะ เราเองยังต้องทำความเข้าใจเลยค่ะ แล้วตอนที่เราต้องไปเผยแพร่ความรู้เนี่ยให้กับประชาชน อยากให้เล่าประสบการณ์สักนิดหนึ่งค่ะ มี มีมุมอะไรที่น่าสนใจไหมคะ
ครับเอ่อการเริ่มตั้งแต่การไปลงประชามติ ร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ
เท่าที่ถามดูนะครับก็ คง น้อยคนนะครับที่เราจะพบว่าประชาชนที่ไปออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยได้อ่านรัฐธรรมนูญครบทุก ตัวอักษรทุกมาตรานะฮะส่วนใหญ่ก็จะเจาะดูในเน้นในประเด็นสำคัญสำคัญที่กระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของเขานะฮะ ก็ก็ การทำความเข้าใจเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญซึ่งมีหน้าที่นะครับในการสร้างความรู้ความเข้าใจกับประชาชนสำนักงานกกตเราเองก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับที่ร่วมมือกับ สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็ ภาคีเครือข่ายส่วนราชการต่างๆก็พยายามที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ ฉบับร่างนะครับผ่านทาง ทุก ช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนในพื้นที่นะครับหอกระจายข่าวในหมู่บ้านเสียงตามสายต่างๆสถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์ก็พยายามกันเต็มที่นะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ได้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยังมีชุดความรู้นะครับซึ่งจัดทำ นะเกี่ยวกับคำถามต่างๆในรัฐธรรมนูญนะก็มีการเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์นะครับผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆที่เราผลิตมานะครับก็ ก็ยังคงที่จะ เผยแพร่อย่างต่อเนื่องนะครับในเรื่องของการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้ง นะเพื่อให้เพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีความรู้เท่าทันทางการเมืองนะฮะเวลาไปใช้สิทธิเลือกตั้งเนี่ยก็จะได้ไม่ถูกครอบงำมีความเป็นอิสระ ก็พยายามกันทุกวิถีทางนะครับ
ค่ะ แล้วยิ่งตอนนี้ค่ะ เป็นช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ การทำงานมันก็จะต้องทิ้งระยะห่าง ก็มี work from home กันมากขึ้น การทำงานร่วมกันระหว่างกกต.เชียงใหม่ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเชียงใหม่ กับพรรคการเมืองค่ะ เรามีช่องทางในการให้บริการหรือการประสานงานกันยังไงบ้างคะ
ครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยพรรคการเมืองเนี่ยเขาก็จะใช้บริการจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเป็นหลัก นะครับเพราะเขาจะประสานกันในภาพภาพภาพใหญ่ภาพรวมในส่วนของการ ติดต่อประสานงานระหว่างพรรคการเมือง กับสำนักงานกกตจังหวัดเชียงใหม่นั้นนะครับก็จะมีในบางกิจกรรมเช่นพรรคการเมืองก็จะมาดำเนินกิจกรรมในพื้นที่นะในเรื่องการให้ความรู้ กับสมาชิก ของพรรคการเมืองนั้นๆนะฮะหรือว่าต้องการข้อมูลที่สามารถเผยแพร่ได้ในเรื่องของ ผลคะแนนเลือกตั้งหรือว่าข้อมูลเขตเลือกตั้ง ข้อมูลการเลือกตั้งที่อยู่ในมือเนี่ยเราก็สามารถที่จะให้บริการได้อย่างทันท่วงทีนะครับเพราะว่าเรามีการจัดเก็บข้อมูลไว้อย่างเป็นระบบนะครับอะไรที่เราสามารถให้บริการได้เราก็จะบริการได้อย่างทันท่วงทีนะครับการติดต่อประสานงานก็จะใช้ทั้งทางโทรศัพท์นะครับทางเว็บไซต์นะครับรวมทั้งฐานข้อมูลการตรวจสอบสมาชิกพรรคการเมืองนะฮะซึ่งก็จะ ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับในส่วนของสาขาพรรคการเมืองนั้นนะก็เราก็ให้บริการเป็นปกติอยู่แล้วนะฮะในเรื่องของการแนะนำในการ เอ่อ เป็นพี่เลี้ยงนะครับรวมทั้ง การสนับสนุน ในสิ่งที่เขาร้องขอมานะครับที่เราสามารถดำเนินการได้ก็ถือเป็นเรื่องปกติแต่ว่าในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับก็อาจจะพบกันตัวเป็นไม่ได้เราก็ต้องใช้แอปพลิเคชันมาเสริมนะครับคุยกันโทรศัพท์บ้างประชุมกันทางซูมบ้างนะครับหรือว่าทางติดต่อการช่องทาง ทาง โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผม รอโควิด หายไปก่อนนะครับเราก็จะได้กลับสู่โหมดปกติครับผม
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ค่ะ เลือกตั้งระดับชาติก็เสร็จไปแล้ว เลือกตั้งท้องถิ่นก็ ก็ไปแล้วบางส่วนนะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดไปแล้ว คราวนี้ยังมีในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลค่ะ
ครับ ครับ
ทางสำนักงานเตรียมความพร้อมกับเรื่องของการที่จะต้องจัดการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นต่อไปยังไงคะ ที่เชียงใหม่นี่อบต.เยอะไหมคะเนี่ย
ครับผมเชียงใหม่เนี่ยเราผ่านการเลือกตั้งหนักๆมาตั้งแต่สสนะครับ
ค่ะ
นะอบจ เทศบาลเทศบาลเราก็มีจำนวนมากที่สุดในประเทศไทยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแห่ง
โอ้ค่ะ
นะฮะส่วนองค์การบริหารส่วนตำบลเรามีแปดสิบเก้าแห่งก็ถือว่าเยอะพอสมควร
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยจะทำอย่างไรกับจำนวนองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยนะที่มีจำนวนมากเนี่ยแล้วก็ เราจะต้องบริหารจัดการเนี่ยให้เรียบร้อยนะครับซึ่ง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะฮะเรามีการเตรียมความพร้อมมาอย่างต่อเนื่องนะครับเรามีช่องทางการติดต่อสื่อสารกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยก็มาเรียนรู้ในเรื่องของการจัดการเลือกตั้งอบจ จัดการเลือกตั้งเทศบาลนะครับ เรามีการถอดบทเรียนในการเลือกตั้งอบจ ถอดบทเรียนการเลือกตั้งเทศบาลแล้วก็เอามาเป็นข้อมูลและและมาปรับใช้ที่จะมีการเลือกตั้ง อบตในอนาคตเนี่ยนะครับนั่นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของ การถอดบทเรียน รวมทั้ง ในเรื่องของการเตรียมคนที่จะมาทำงานโดยเฉพาะเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งนะครับซึ่งเราจะต้อง มีเจ้าพนักงาน ที่มาดำเนินการเลือกตั้งที่มีคุณภาพ แล้วถ้าเกิดเขามีประสบการณ์ ในการเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งตั้งแต่การเลือกตั้งสส การเลือกตั้งเทศบาลก็จะเป็นประโยชน์กับการเลือกตั้งอบต ก็ทำให้เขาเกิดความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับกรรมการประจำหน่วยเนี่ยจึงเป็น หัวใจสำคัญของการจัดการเลือกตั้งให้เกิดความเรียบร้อยนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยจะต้องมีความรู้ที่ถูกต้องนะครับจะลงเล่นการเมืองเราจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะฮะเราก็ได้มีการเผยแพร่ความรู้นะครับ ให้กับกลุ่มต่างๆเหล่านี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับมีการเตรียมความความพร้อมในเรื่องของเอกสารหลักฐานที่จะสมัครรับเลือกตั้งอะไรอย่างไรนะครับก็มีการสอบถามกันมาโดยตลอดนะครับผมนั่นก็คือสิ่งที่เราต้องเตรียมการไว้แต่เนิ่นๆครับ
ค่ะ คือถ้าพูดถึงเชียงใหม่เนี่ยเรานึกถึง เมือง เมืองเมืองหนึ่งที่ก็เจริญใกล้ๆกับกรุงเทพมหานครแล้ว แล้วก็มีความสวยงามมีเมืองท่องเที่ยวด้วย ยังไม่หมดแค่นั้นนะ จริงๆแล้วพื้นที่ของเชียงใหม่ ถ้า ถ้าเป็นหน่วยเลือกตั้งบางพื้นที่เนี่ยเดินทางไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะผอ.อยากให้ผอ.
โอ้ครับ
พูดพูดถึงว่าเวลาที่เราจะจัด
ครับ
อืม จัดการเลือกตั้งอ่ะ หน่วยเลือกตั้งบางหน่วยเนี่ยโอ้โห
ครับ
เดินทาง
ครับ
สุดๆแหละ อ่ะ เป็นยังไงคะ
<laughs> ถ้าเรื่องโหดครับ
อ่า
เชียงใหม่เนี่ยเราเห็นจังหวัดใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามีพื้นที่ที่เป็นป่าเขาเนี่ยนะถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เยอะเลย
ด้วยกัน
ค่ะ
นะฮะแล้วเนี่ยท้องถิ่นท้องที่ที่ทุรกันดารเนี่ยมีมากเลยนะครับนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเหนือสุดทางใต้สุดของพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะฮะการเดินทางเนี่ยนะจากหน่วยเลือกตั้งหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะในพื้นที่ที่ทุรกันดารนะครับ ในการเลือกตั้งสสนะครับ นะลงคะแนนเสร็จตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกา นะครับนับคะแนนอะไรเสร็จก็ประมาณ สิบแปดนาฬิกากว่า สิบเก้านาฬิกาแต่ว่ามาส่งวัสดุอุปกรณ์นะครับมาส่งผลคะแนนเนี่ยถึงเวลาเกือบตีสองที่ว่าการอำเภออย่างเงี้ยนะครับการเดินทางเนี่ยค่อนข้างไกลมากการติดต่อสื่อสารเนี่ยก็ ก็ไม่มีสัญญาณนะครับในพื้นที่ป่าเขาเนี่ยเพราะฉะนั้น
อืม
แต่เราก็มองว่า เรามองโอ้น่าจะลำบากแต่ว่าคนที่เขาปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เขามองเป็นเรื่องปกติ เข้าใจไหมครับเพราะว่าเขาเขาเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมนั้นมามาโดยตลอด
ค่ะ เขาชินเนาะอา
นะฮะเป็นครูกศน
ค่ะ
ฮะเป็นครูในพื้นที่ที่เขาเดินทางที่จะต้องมีขี้เลนขี้โคลนครึ่งล้อมอเตอร์ไซค์มาโดยตลอดเนี่ยเราเราเราคนพื้นราบเรามองโอ้ลำบากแต่เขาก็มองว่าเป็นเรื่องปกติของเขานะเราก็พยายามอำนวยความสะดวกนะครับ ในในสิ่งต่างๆที่เขาขอมานะครับสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มขึ้นนะบางพื้นที่อาจจะต้องใช้รถมอเตอร์ไซค์วิบากนะรถโฟร์วีลเนี่ยเราก็ต้องสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งให้เขาเนี่ยได้ได้ได้รู้สึกว่าโอ้ทางภาครัฐเนี่ยเราเราสนับสนุนเขานะเราไม่ได้ปล่อยปละละเลยดูแลเขานะครับนั่นก็คือก็เป็นความยากลำบากที่เรามองแต่ว่าก็เป็นความปกติที่เขาปฏิบัติหน้าที่ครับผม
ค่ะ ถ้าสมมุติว่ามีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้ง หรืออยากจะติดตามเรื่องราวการทำงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เอ่อ ประจำจังหวัดเชียงใหม่อะนะคะ เราจะติดตามได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ครับผมเราก็จะมีเว็บไซต์หลักนะครับก็คือเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับพิมพ์เข้าไปใน Google เดี๋ยวก็เด้งเข้าไปนะฮะเราก็จะมีชุดข้อมูลความรู้ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขการเลือกตั้งพรรคการเมืองอะไรต่างๆเป็นความรู้ที่เราอัปเดตอยู่ตลอดนะครับประชาชนสามารถเข้าไปติดตามได้ทางเว็บไซต์เป็นหลักรวมทั้ง Facebook ด้วยนะครับในชื่อเดียวกันสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ
ค่ะ เอ่อ ท่านผอ.เกรียงไกรมีอะไรอยากจะฝากไว้ทิ้งท้ายไหมคะ เชิญเลยค่ะ
ครับผม ก็อยากจะฝากไปยัง กรรมการบริหารพรรคการเมืองนะครับ กรรมการสาขาพรรคการเมือง ตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดรวมทั้งสมาชิกพรรคการเมืองด้วยนะครับ ที่เราจะต้องร่วมมือกัน นะในการพัฒนาพรรคการเมือง ให้เป็นสถาบันทางการเมือง ที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ครับมีความเป็นประชาธิปไตยภายในพรรคการเมือง รวมทั้งส่งเสริมการมีส่วนร่วมของสมาชิกนะครับ การที่เรามีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยก็โดยความมุ่งหวังว่าเพื่อจะให้บุคคลเนี่ยมีเสรีภาพ ในการที่จะรวมตัวกัน จัดตั้งพรรคการเมือง ตามวิถีทางในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ มีความมุ่งหวังที่จะให้การบริหารพรรคการเมืองเนี่ยเป็นไปโดยเปิดเผยแล้วก็ตรวจสอบได้นะครับ พรรคการเมืองเองเนี่ยจะต้องเปิดโอกาสให้สมาชิกเนี่ยได้มีส่วนร่วมอย่างกว้างขวาง ในเรื่องของการกำหนดนโยบายเลยนะครับ นะฮะนโยบายไม่ควรกำหนดจากบนลงล่างนะครับควรจะต้องสอบถามความต้องการของสมาชิก แล้วไปเป็นกำหนดนโยบายลงมานะครับ การส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งซึ่ง จะต้องส่งเสริมให้สาขาพรรคการเมืองตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดเนี่ย ได้ เป็น จุดเริ่มต้นในการสรรหาผู้สมัครนะครับไม่ใช่พรรคการเมืองอยากจะส่ง ใครลงสมัครในพื้นที่ก็กำหนดลงมาอย่างเงี้ยถึงแม้กฎหมายจะเขียนอย่างไรก็ตามถ้าพรรคการเมืองไม่ปฏิบัติตามมีการล็อบบี้กันเนี่ยมันก็ไม่เป็นไปตามความมุ่งหวังในการ ที่เรามีกฎหมายพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็อยากจะฝากนะครับให้พรรคการเมืองดำเนินการโดยอิสระนะ ปราศจากการครอบงำหรือชี้นำโดยบุคคลที่ไม่ใช่เป็นสมาชิกของพรรค นะครับ พรรคการเมืองจะต้องมีมาตรการในการกำกับดูแล ไม่ให้สมาชิกของพรรคเนี่ยไปกระทำการดำเนินการฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ผมเองหรือใครก็ตามนะครับก็ไม่อยากที่จะได้ยินว่าพรรคการเมืองใดหรือว่าผู้สมัครของพรรคการเมืองใด กระทำการทุจริตผิดกฎหมายเพื่อให้ได้รับการเลือกตั้งเข้ามานะครับ ควรจะต้องเป็นพรรคการเมืองรูปแบบใหม่ที่ต่อสู้กันโดยนโยบาย นะครับไม่มีการ ซื้อเสียงนะครับรวมทั้งการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งในรูปแบบอื่น นะก็คือ ก็อยากจะเห็นนะครับพรรคการเมือง ตามความมุ่งหวังของ กฎหมายว่าด้วยพรรคการเมืองพอศสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยนะครับก็ฝากไปยังพรรคการเมืองนะครับอยู่ที่กรรมการ บริหารพรรคการเมืองที่ท่านอยากจะให้พรรคการเมืองท่านเนี่ยมีชื่อ มีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีไปในทิศทางใดนะครับรวมทั้งสมาชิกพรรคการเมืองทุกคนด้วยนะครับท่านก็เมื่อท่านเข้าไปเป็นสมาชิกพรรคการเมืองแล้วท่านก็ต้องมีสิทธิ์มีเสียงนะมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจการของพรรคการเมืองนั้นด้วยไม่ใช่ให้ใครมาครอบงำหรือว่าบังคับให้ท่านต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับไม่งั้นเนี่ยพรรคการเมืองของประเทศไทยเราเนี่ยซึ่ง ซึ่งมีเจ็ดสิบกว่าพรรคการเมืองเนี่ยนะครับมันก็จะไม่ไปในทิศทางตามความมุ่งหวัง ของกฎหมาย พรรคการเมืองครับก็ฝากไปครับผม
ค่ะ วันนี้ทางรายการเปิดประตูสู่กกต.ก็ต้องขอบคุณนะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ ผอ.เกรียงไกร พานดอกไม้ค่ะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับยินดีและสวัสดีครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะ และทั้งหมดนี้คือเนื้อหาของรายการเปิดประตูสู่กกต.ประจำวันนี้ค่ะ ติดตามรับฟังรายการเปิดประตูสู่กกต.ได้เป็นประจำนะคะ วันอาทิตย์ บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงค่ะ วันนี้ดิฉันณันประภัสเฉลิมสินหิรัญ ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่องการติดตามแผนหรือโครงการของพรรคการเมืองที่ได้รับการจดทะเบียนจัดตั้งพรรคการเมืองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากคำถามที่ว่า ในแต่ละปีพรรคการเมืองที่ได้รับจดทะเบียนจัดตั้งพรรคการเมืองแล้วจะต้องดำเนินกิจกรรมอย่างใดหรือไม่นั้น ในเรื่องนี้ขอตอบว่าพรรคการเมืองที่ได้รับจดทะเบียนจัดตั้งพรรคการเมืองจะต้องจัดทำแผนหรือโครงการที่จะดำเนินกิจกรรมในแต่ละปีส่งให้กับนายทะเบียนพรรคการเมืองภายในเดือนเมษายนของทุกปีเพื่อนำเผยแพร่ให้ประชาชนทราบเป็นการทั่วไปซึ่งในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นมีจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบหก พรรคทั้งนี้ผู้สนใจสามารถดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งและขอเชิญร่วมติดตามหรือเข้าไปมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมของพรรคการเมืองเพื่อเป็นอีกหนึ่งพลังในการผลักดันและพัฒนาพรรคการเมืองให้เป็นสถาบันทางการเมืองของประชาชนอย่างแท้จริง แล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ